ณวันนี้นะเผื่อพรุ่งนี้นางอาจจะเปลี่ยนใจณวันนี้ ไม่กลับขออนุญาตเคลียร์ตัวเองก่อนฉันก็พูดกับสัมภเวสีไปว่าจริงๆนางน่าจะกลับมาเนาะใช้วิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสเพราะอย่างน้อยมันจะทำให้การด่าจากพวกชาวเน็ตอ่ะมันซอฟต์ลง
เหมือนจะเป็นประเด็นเงียบหายไปสักพักแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของดิวอริสราที่ถูกแฉกลางรายการดัง ว่าเคยยืมของหรูรวมมูลค่าสูงถึง 62 ล้านบาทจากมาดามเมนี่หรือคุณเมย์วาสนาอินทแสงนักธุรกิจชื่อดัง แต่กลับไม่นำมาคืนตามกำหนดค่ะ ในขณะเดียวกันดิวก็พยายามฝ่ามรสุมด้วยการขายของใช้ส่วนตัวของตนเองผ่านทาง Instagram โดยให้คนที่สนใจในแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อ ไม่ว่าจะเป็นต่างหูรองเท้าและของแบรนด์เนมหรูอีกหลากหลายชิ้น นอกจากนี้ดิวยังเพิ่งประกาศเซ้งร้านทำเล็บย่านทองหล่อกับร้านทำเล็บสุดรักนะคะ Bar of Beauty ซึ่งก็เป็นร้านที่ให้บริการทำเล็บต่อขนตาแว็กซ์ขนสปามือเท้า ในราคา 1.5 ล้านบาทค่ะ ขณะที่ทางด้านของมาดามเมนี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่ออีกครั้งถึงความคืบหน้าหลังจากไปออกรายการโหนกระแสทางดิวได้ติดต่อคืนเงินแล้วหรือยังซึ่งก็ได้มีประกาศผ่านทาง Instagram และ Facebook ส่วนตัวไปแล้วว่าได้สร้อยโลตัสคืนและได้นาฬิการิชาร์ดมิลคืนแล้ว ก็จะเหลือสร้อยบูการีและกระเป๋าอีก2ใบ 2 ชิ้นนี้เรื่องอยู่ที่กองปราบ และอยู่ที่การเจรจากับทางดิวว่ามีการจ่ายส่วนหนึ่งและผ่อนชำระกันอย่างไร อันนี้เท่าที่ทราบจากทางทนาย ปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจบกันได้ เรื่องก็ยังคงคาราคาซังกันอยู่ ซึ่งทางดิวก็ตกลงว่าจะจ่าย แต่ก็ยังไม่ได้จ่าย ก็ต้องมีขั้นตอนในเรื่องของคดีความกันต่อไปหลังจากจบรายการโหนกระแสเนี่ยทางน้องก็ทักมาขอโทษ ก็ทักมาเยอะพอสมควร นั่นคือได้คุยกันครั้งสุดท้าย เราก็บอกเขาไปว่าเราไม่ได้โกรธนะ ให้อภัย แต่อย่าเพิ่งมายุ่งกันเลย
เจรจากับทางคุณดิวว่าแบบเขาจะ จ่ายส่วนหนึ่งแล้วก็มีการผ่อนชำระกันอย่างไร อันนี้เท่าที่ทราบจากฝ่ายทนาย แต่ณปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจบกันได้ต้องใช้คำนี้ดีกว่า ก็ยังไม่จบกันได้ ก็เลยยังคาราคาซังอยู่ในกระบวนการที่ทางกฎหมายแล้วก็น่าจะ process ถึงคดีความต่อไป เพราะว่าเหมือนรับว่าจะจ่ายส่วนหนึ่งก็สุดท้ายก็ไม่ได้จ่าย หรือแม้กระทั่งตัวสร้อยมรกตของเมย์เองอ่ะก็เห็นว่าตกลงว่าจะมีการจ่ายกันตกลงทำสัญญาแต่สุดท้ายก็เหมือนยังไม่ได้รับอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะมี process คดีความต่อไปแหละ หลังจากจบรายการโหนกระแสน้องทักมา ก็ทักมาขอโทษแล้วก็ทักมา เยอะพอสมควรค่ะ แต่ว่านั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่โกรธนะแล้วก็ไม่เคืองค่าของคืนทุกอย่างอ่ะพี่ให้อภัยแต่ว่า ก็อย่าเพิ่งยุ่งกันเลย อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆก็คือคุยกับทนายก็บอกว่าจะกลับตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจอาจจะยังพยายามอยู่เมย์ก็เชื่อนะว่าเขาพยายามอยู่ อะไรนะคะ ทั้งหมดเขาคุยกันเยอะมากแต่สุดท้ายมันเหมือนไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนแบบตกลงกันว่าจะเอาให้เท่านี้เท่านี้ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ตามตกลงแล้วก็ยืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือเขากำลังพยายามอยู่เราก็ไม่แน่ใจ ผ่านทนาย ใช้คำว่าผ่านทนายตัวเมย์เองไม่ได้คุยแล้วค่ะก็จะมีการ คือจริงๆแล้วมันไม่เชิงเป็น deadline ค่ะ process ของกระบวนการของทางกฎหมายมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละทางกองปราบเองเขาก็สืบสวนสอบสวนครบหมดแล้วแล้วก็คุยกับทางไม่ว่าจะเป็นร้านที่รับสร้อยคอแล้วก็กระเป๋าอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ไอสินค้าที่เราได้มาแล้วอ่ะเขาก็ยังอยู่ในคดีความเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันถึงเวลาสุดท้ายก็คงจะต้องดำเนินการกันแหละ process สมมติถามว่ามันมี deadline ไหมมันก็คงเป็น process ของทางกฎหมายทางตำรวจนะคะว่าเขาจะให้ระยะเวลากันยังไง หนูว่ามันเป็น จะใช้คำว่าสามัญสำนึกหรือเปล่าหรือไม่รู้แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องได้ไหม มนุษย์ปุถุชนคนปกติ ของเราเราควรจะได้คืนไหมเพราะเราเห็นแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่กับคนนี้นะ ในความปฏิบัติอ่ะมันควรจะให้ของเขาคืนไหม สมมุติสิ่งนี้มันคือลูกพี่อ่ะพี่จะให้ลูกพี่คืนปะ นึกออกปะสิ่งนี้มันคือลูกเราอ่ะแล้วลูกเราหายไปอ่ะ สมมตินะสมมติแล้วเรารู้ว่าลูกเราอยู่ตรงนี้คุณจะไม่ให้ลูกเขาคืนหรอ ไม่ว่ามันเป็นเรื่องควรที่จะให้ถูกไหมพี่ว่าไงอ่ะหนูว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นปะ
ขณะที่เพจดังหลายเพจค่ะก็แท็กทีมจี้ให้ดิวเนี่ยเดินทางกลับไทยได้แล้ว อย่างเช่นเพจเจ๊มอย108โพสต์ว่าดิวอริสรายังไม่กลับไทยยังไม่ใช้หนี้ยังเงียบไม่หือไม่อือผิดก็ว่าไปตามผิดแต่รีบกลับมาได้ละทุกคนคิดถึงอีพิมเมียทนายแก้วเพจอีป้าข้างบ้านคิดถึงจังเมื่อไหร่เนาะจะกลับเมืองไทยรีบมาใช้หนี้ด่วน คุณผู้ชมคะต้องเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยจริงๆค่ะเมื่อคุณพ่อของคุณดิวล่าสุดก็มาเสียชีวิตนะคะและดิวก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าจะอยู่ในหัวใจเสมอซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความเสียใจกับเธอ ล่าสุดเพจอีป้าข้างบ้านก็มาอัปเดตว่าดิวเนี่ยจะกลับไทยมางานศพพ่อตัวเองหรือไม่ เฮลีพ่อของดิวเสียชีวิตท่านป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกมาพักใหญ่อีป้าก็ขอแสดงความเสียใจแต่จริงๆอีป้ารู้มาแล้วว่าดิวจะกลับหรือไม่กลับ อีป้าคิดว่าสมควรจะกลับไหม พวกแกว่ายังไง นางอาจจะกลัวก็ได้ แต่นางคงไม่ถึงขั้นใจดำไม่กลับหรอก นั่นพ่อเลยนะ ท่านรักดิวมาก และดิวเป็นลูกสาวคนเล็กและลูกสาวคนเดียว ณ วันนี้ยังไม่กลับ ขออนุญาตเคลียร์ตัวเองก่อน ขออนุญาตหาเงินเพื่อจะมาใช้หนี้ก่อน และขอให้ทางบ้านเนี่ยเก็บศพคุณพ่อไว้ 3 เดือน จริงๆ นางน่าจะกลับมาเนอะ ใช้วิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาส เพราะอย่างน้อยมันจะทำให้การด่าจากพวกชาวเน็ตซอฟต์ลง แต่ก็ไม่ฟัง กูก็แล้วแต่เลย
แล้วดิวไม่มางานศพพ่อเหรอคะเนี่ยฉันก็พูดไปแล้วไงว่าทุกคนก็รอลุ้นอยู่แต่สำหรับที่ฉันรู้มานะแค่ณวันนี้นะเผื่อพรุ่งนี้นางอาจจะเปลี่ยนใจณวันนี้ ไม่กลับขออนุญาตเคลียร์ตัวเองก่อนขออนุญาตเคลียร์ตัวเองขออนุญาตหาเงินเพื่อจะมาใช้หนี้ก่อน นะณวันนี้นะเผื่อพรุ่งนี้นางเปลี่ยนใจเผื่อนางเห็นอีป้าไลฟ์แล้วบอกอีป้ามึงปากดีนะเดี๋ยวกูกลับเลย กลัวเป็นแบบนั้นอีกแต่นะวันนี้ก็คือเท่าที่รู้มาก็คือยังไม่มีข้อมูลนั้นเพราะดิวบอกแล้วเหมือนที่ฉันย้ำไปเมื่อกี้ว่าดิวขออนุญาตเก็บเขาเลยแหละเก็บให้ทางบ้านอ่ะเก็บศพคุณพ่อไว้ก่อนสัก3 เดือน นั่นแหละถ้านางเคลียร์ตัวเองได้นางก็คงฉันก็พูดกับสัมภเวสีไปว่าจริงๆนางน่าจะกลับมาเนาะใช้วิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสเพราะอย่างน้อยมันจะทำให้การด่าจากพวกชาวเน็ตอ่ะมันซอฟต์ลงเพราะอะไร เพราะว่าดิวอ่ะยังทุกคนจะแบบด่านางน้อยลงใช้ช่วงเวลาเนี้ยเพราะอะไรทุกคนยังมีความแบบว่าสงสารที่นางสูญเสียคุณพ่อ แต่ก็ไม่ฟังกูไม่หือไม่อือก็ยังเงียบกริบก็แล้วแต่ เลย แล้วแต่อริสราเลยทำไมไม่กลับมาป้าก็พูดไปเมื่อกี้สัสีสามาช้าหรือว่าเปียพูดไม่ชัดคือสัสีสาเหมือนเขายังไม่กลับมาก็คือเขาบอกว่าขอเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วตอนนี้เขายังไม่มีตังค์มาจ่ายไง กลัวกลับมาแล้วแบบไม่มีตังค์แล้วมันจะเกิดปัญหาอีก